Unit Flash Sale หก ชั่วโมงหั่นราคา เรามีเวลาเพียงแค่ หก ชั่วโมงเท่านั้น กับดีลด่วนหั่นราคาเฉพาะรายการนี้ค่ะ หมดปัญหากวนใจกับค่าใช้จ่ายยิบย่อยรุมเร้าณวันโอน เพราะวันนี้โครงการ The Origin ramintra แปดสิบสาม Station เขามาพร้อมกับดีลดีๆ ฟรีค่าใช้จ่ายณวันโอนกรรมสิทธิ์ มูลค่าถึง สองหมื่นเจ็ดพัน บาท The Origin ramintra แปดสิบสาม Station คอนโดพร้อมอยู่ติดรถไฟฟ้าสายสีชมพู สถานีรามอินทรากมเก้า เพียง เจ็ดสิบ เมตร พร้อม sky running หนึ่งเดียวในย่านรามอินทรามาพร้อมกับยูนิตนี้เลยค่ะ จี สี่ศูนย์ห้า เป็นห้องแบบ one bedroom ครัวแยก ขนาด ยี่สิบสองจุดห้า ตารางเมตร จุดเด่นของยูนิตนี้เนี่ยเขาจะแยกโซน living ห้องนอนและห้องครัวออกเป็นสัดส่วน เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่ชื่นชอบการทำอาหารค่ะ มาดูที่ส่วนกลางกันบ้างนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลย เพราะจัดเต็มถึง แปด ชั้น เป็นที่สุดในย่านรามอินทรา เพราะว่าเขามีลู่วิ่งลอยฟ้าที่เชื่อมต่อดาดฟ้าทั้ง แปด อาคารเข้าด้วยกัน ความยาวถึง สี่ร้อย เมตร อีกทั้งยังมี Co-working Space Library ให้นั่งทำงานกันได้แบบไม่มีสะดุด หรือจะเป็น Co-Kitchen ชวนเพื่อนมาปาร์ตี้ private ได้เลย อุ่นใจนะคะกับระบบการรักษาความปลอดภัยที่แยกแต่ละอาคารตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และแถมยังมี อี วี Charger เพื่อรองรับการใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าในปัจจุบันอีกด้วยค่ะ ทำเลนะคะ ใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีชมพู สถานีรามอินทรากมเก้า เพียงแค่ เจ็ดสิบ เมตร ตั้งอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลสินแพทย์ ใกล้ห้างแฟชั่นไอซ์แลนด์และห้างพรอมนาดค่ะ สำหรับยูนิต จี สี่ศูนย์ห้า ราคาห้องเริ่มต้นอยู่ที่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท จองวันนี้ค่ะแถมไปเลยกับเครื่องใช้ไฟฟ้าถึง ห้า รายการด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นไมโครเวฟ ตู้เย็น เครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องซักผ้า และทีวี มูลค่ารวมกว่า สี่หมื่น บาท แต่ยังไม่หมดค่ะ เพราะว่าเขาแถมเป็นม่าน สอง ชั้นพร้อมการติดตั้งไปอีกมูลค่าถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และยังไม่พอนะคะ แถม voucher ตกแต่งห้องได้ตามใจคุณ มูลค่าถึง ห้าหมื่น บาท และก็ยังไม่พอค่ะ เพราะว่ามีการฟรีค่าใช้จ่ายณวันโอนกรรมสิทธิ์ มูลค่าถึง สองหมื่นเจ็ดพัน บาท ลองกดเครื่องคิดเลขตามกันดูนะคะ มูลค่ารวมทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ สองล้านห้าแสนสองหมื่น บาท แต่ภายในรายการ Unit Flash Sale หก ชั่วโมง หั่นราคาเหลือเพียงแค่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ย้ำนะคะ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ลดไปถึง สามแสนห้าพัน บาท สำหรับท่านใดที่สนใจ add Line สแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ รีบๆกันเลยนะ เดี๋ยวนี้มีเวลา หก ชั่วโมงถึง หก โมงเย็นเท่านั้น และเพิ่มให้อีกกับรางวัลสำหรับคนจองไว จองภายใน หก โมงเย็นวันนี้รับไปเลยค่ะ กับบัตรน้ำมันมูลค่าถึง สองหมื่น บาท ย้ำนะคะ สองหมื่น บาท อย่ารอช้า รีบจองกันเข้ามาด่วนๆเลยค่ะ กับ Unit Flash Sale หก ชั่วโมง หั่นราคา และเร็วๆนี้ Origin เขาจะมีอีเวนต์พิเศษกับภารกิจปิดดีลเดือด Final Round ในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนถึง สี่ ตุลาคมนี้ ที่เซ็นทรัลลาดพร้าว ไปพบกับดีลเดือดๆได้ที่งานนี้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะทุกคนทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ